สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ 16 ธันวาคม ปี 2022 นะครับ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงจากร้อน ฝน เป็นเริ่มเย็นลงเรื่อยๆนะครับ ขอพระเจ้าปกป้องสุขภาพให้เราทุกคนแข็งแรงปลอดภัย เมื่อวานนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสไปร่วมรับใช้ที่สระบุรี เดินทางแต่เช้านะครับ เมื่อถึงนั่งทานอาหารเช้า เมื่อลมพัดมานะครับ ถึงกับตัวสั่นเลยนะครับแต่วันนี้ที่ฉะเชิงเทราก็เย็นกว่าเมื่อวานอีกนะครับ เมื่อเราพูดถึงอากาศเปลี่ยนแปลง ผมคิดถึงช่วงเวลาธันวานะครับ ผมสังเกตมาหลายปีพอสมควรจะมีฝนนะครับ พี่บอยโกสิยพงษ์ได้กล่าวไว้ในเพลงชื่อว่า Season Change หรือฤดูที่แตกต่างนะครับ ขอพระเจ้าเมตตาเราเราจะอดทนด้วยความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 8 พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวานนี้และวันนี้ และตลอดไปเป็นนิจ เมื่อผมเปิดพระธรรมข้อนี้นะครับ ผมคิดถึงอีกบทเพลงหนึ่งคือพระองค์ทรงสมควร พระเจ้าทรงใช้พี่หวนเรืองกิจนะครับ บอกว่าตัวเราอาจจะหวั่นไหว แต่พระองค์ยังเหมือนเดิม ทรงเป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป ส่วนใหญ่นะครับ เมื่อเราอ่านพระธรรมข้อนี้ เราก็จะพูดถึงแต่ข้อนี้ แต่เมื่อผมใช้เวลาในเช้านี้นะครับ พระธรรมตอนนี้ได้บอกถึงสาเหตุที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลง ทำให้ลักษณะชีวิตที่พระเยซูเปลี่ยนแปลงเราแล้วผิดแปลกไปนะครับ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 4 จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง และให้เตียงสมรสปราศจากมลทิน เพราะคนที่ประพฤติผิดทางเพศ และคนที่ล่วงประเวณีนั้น พระเจ้าจะทรงพิพากษา เรื่องแรกนะครับ คือเรื่องเพศ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะใช้เรื่องนี้ในทางบริสุทธิ์ ในทางที่พระเจ้าได้รับพระเกียรตินะครับ คือใช้กับคู่สมรสของตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากยังไม่แต่งงานก็ใจเย็นๆนะครับ ถ้าอดทนไม่ไหว อาจารย์เปาโลแนะนำให้เราแต่งงานเลยนะครับ เพื่อจะมีชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 5 ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่า พระองค์ได้ตรัสว่า เราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย เรื่องที่สองที่จะทำให้เราเปลี่ยนไปคือเรื่องเงินนะครับ การที่เราคิดแต่จะได้ จะทำให้เราเป็นคนที่ผิดเพี้ยนไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ในพระยาเวห์คือความพอดี ให้เราไว้วางใจในพระเจ้า พระองค์จะดูแลเราให้ไม่ขาดสิ่งจำเป็นหรือของดีใดๆเลยนะครับ จงพอใจกับสิ่งที่มี หากเราพยายามจะหาสิ่งที่เราไม่มีนั้น จะทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงรู้ว่าอะไรเหมาะสมกับเราที่สุดนะครับ ในฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 7 จงระลึกถึงบรรดาผู้นำของพวกท่าน ผู้กล่าวพระวจนะของพระเจ้ากับพวกท่าน จงพิจารณาดูผลบั้นปลายชีวิตของพวกเขา จงเลียนแบบความเชื่อของพวกเขา เรื่องสุดท้ายนะครับ คือผู้คนที่เราติดตามจะทำให้เราเปลี่ยนแปลง พระคัมภีร์หลายตอนพูดว่าหากเราอยู่ใกล้ใครเราจะเป็นเหมือนเขานะครับ ยิ่งเราติดตามเขาเราจะมีนิสัยของเขาติดมาแน่นอนนะครับ แต่เรื่องนี้ต้องใช้เวลาที่เราจะต้องสังเกตดูชีวิตของเขาด้วย อย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะครับ แต่ให้เราใช้เวลาที่จะดูผลในสิ่งที่เขาทำถ้าผลนั้นเป็นผลดียังไงให้เราติดตามและเลียนแบบจากเขานะครับ แต่ถ้าเรารู้ว่าผลนั้นไม่ใช่งานของพระเจ้าโดยพึ่งพาพระวิญญาณของพระเจ้าที่ทำให้เรารู้ ขอให้พวกเราจะเลียนแบบพระเยซูคริสต์และมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างเหมือนอาจารย์เปาโลที่เลียนแบบพระคริสต์เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวานนี้วันนี้และตลอดไปเป็นนิจนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรงมีพระเมตตาและพระองค์รู้จักเราอย่างดีพระองค์ทรงสร้างเราขึ้นมาและพระองค์กำหนดทุกอย่างในชีวิตของเราไว้เรียบร้อยแล้วพระองค์เจ้าค่ะและขอที่จะเชื่อฟังที่ชีวิตของเราจะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาเราจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามอากาศแต่เรายังจะคงยึดมั่นอยู่ในการเปลี่ยนแปลงที่พระองค์เปลี่ยนแปลงเราให้เป็นคนที่ดีขึ้นจะเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้นขอทรงโปรดเมตตาและนำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้านำเราด้วยจะใช้ชีวิตแบบพระองค์คือบริสุทธิ์ในเรื่องเพศไม่สนใจที่จะหาแต่เงินและสิ่งของต่างๆที่อยากจะได้และขอพระเจ้าเมตตาผู้คนที่เราติดตามอยู่ขอพระองค์ทรงโปรดนำด้วยพระพรเหนือผู้รับใช้ของพระองค์ที่เรากำลังเรียนรู้จากพระองค์จากพวกเขาทรงโปรดเมตตาด้วยที่เขาจะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างขอพระเจ้าทรงโปรดนำที่ผลชีวิตของเขาจะเป็นผลดีที่จะเกิดสิ่งดีกับชีวิตของเราขอทรงโปรดเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ